สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนบัวหลวง Morning Brief กับผมทนงขันทองครับ ถ้าหากว่าใครเนี่ยต้องการที่จะสมัครทำงานกับบริษัทโซเชียลมีเดียอย่าง เฟซบุ๊ค เนี่ยต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับ รองกรรมการผู้จัดการที่ดูแลแผนกบุคคลนะครับของ เฟซบุ๊ค นะครับออกมาให้คำแนะนำค่อนข้างที่จะดีนะครับ โดยบอกว่าปีปีหนึ่งเนี่ยมีคนต้องการทำงานให้กับ เฟซบุ๊ค เนี่ยหลายพันคนเลยทีเดียวนะครับ มีการส่งใบสมัครไปเนี่ยแต่ว่า ผู้ที่จะได้รับทำงานนะครับ กับ เฟซบุ๊ค นี่ต้องมีคุณสมบัติที่โดดเด่นนะครับ ประการแรกเนี่ยต้องเป็นคนที่สร้างสรรค์นะครับ builders นะครับ ในขณะเดียวกันต้องเป็นคนที่ learners นะครับ หรือว่าเป็นคนที่เรียนรู้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับ ต้องเข้าใจวัฒนธรรมขององค์กรเป็นอย่างดีนะครับ ก่อนที่จะมาสัมภาษณ์นะครับ ต้องอ่านรายงานตัวเลขผลประกอบการนะครับ แล้วก็กิจกรรมอะไรต่างๆของ เฟซบุ๊ค นะครับ เพื่อที่จะมีภูมิหลังหรือว่าความรู้เพื่อที่จะเข้าไปสัมภาษณ์แล้วก็จะรู้ว่า vision ของ Mark Zuckerberg เป็นอย่างไรนะครับ ที่ต้องการที่จะสร้างให้ทั้งโลกนี้เนี่ย connected กันนะครับ หรือว่าเชื่อมโยงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยใครก็ตามนะครับ อยากจะสมัครงานหรือว่าทำงานให้กับ เฟซบุ๊ค เนี่ยต้องมีความเตรียมพร้อม และก็ต้องเจ๋งจริงๆครับ ติดตามรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ของคุณบัวหลวงครับ